ครับผมสามสามนะครับ
ทุกคน
แล้ววันนี้ผมจะเอาตารางเตะเตะบอลที่วันนี้เราจะมาเตะให้ดูนะครับ ไม่ใช่ครับนี่ครับมีข้อผิดพลาดบางอย่างที่เจ็บรุนแรงมากนะครับ ตอนนี้ฉี่ผมลาดแล้วนะโอ้ไม่กอดมาแล้วเบื่อเบื่อครับ มาดูกันนะครับว่าตารางเรียนผมจะช่วยอะไรได้มั่ง สวัสดีครับผม jack ตัดโพนะครับจากตัวจากโดยสักเองแล้ววันนี้เราก็จะมาฝึกตีลังกานะครับ มาดูกันครับเชิญเลยครับ ท่านอาจารย์จิฟูโอโลมาลาอาจารย์นะครับจุ๊บ มาดูกันนะครับ คุณลอบไปดิ ไป
ขอโทษนะครับทุกคน
เออไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรนะ วับ ไม่ไม่มีอะไรนะครับ
เฮ้
เราจะมาเริ่มกันแล้วนะครับ
ย จากคนแรกคือผมเอง
ดีเชียวนะครับ ไปกันคนต่อไปผมนะครับ ชื่อว่าจินแม็กโกอันนั้นชื่อว่า เอ็ม เจ แม็กโกนะครับ มาสามสองหนึ่งศูนย์ไปชมกันนะครับ หยอกเล่นนะครับจะกี้แค่หยอกเล่นหยอก มาสาม สองหนึ่ง ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จ
พอเหอะเสร็จแล้วเหอะ
มาครับ ไปโอ้ครับผมมีเทียบบางคนนั่นหนึ่ง
ไม่เป็นไรนะไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรนะครับตรงนี้
มาดูกันนะครับ แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงครับ แถมก้าวเลยครับ แป๊บนึงนะครับ มาดูไลฟ์สดกันนะครับ มาดูพี่ผม เนี่ยนี่คือการลงโทษแบบขั้นรุนแรงนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ไปเยี่ยม อยากโดนนะใช่ไหมครับโดนเลยครับ ไปเยี่ยม ไปเยี่ยมนะครับทุกคน
พอแล้วพอแล้ว
มาแล้วครับตีลังกาเตะกันครับ มาทุกคน
ถึงเวลาตีลังกาแล้วนะครับ
มาครับ
ไปอาบน้ำแล้วพอแล้วดึกแล้วค่ะ
ครับขอขอรอบสุดท้ายนะครับทุกคนมาดูกันนะครับ โอ้ my god
โอเคไป
โอเคครับ
แป๊บนึงครับ เดี๋ยวขอโฆษณานะครับ
หมดแล้วนะครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ Good night.